สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ พี่ก็จะมาประกาศผลแล้วนะคะสำหรับคลิปแจกสกุชชี่ฉลอง สองหมื่น ซับนะคะ ตอนนี้นะคะก็มีคอมเมนต์มากมายมากมายเลยนะคะวิดีโออยู่ไหน นี่ไหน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 อ่ะนี่นะคะวิดีโอนี้นะคะก็ มี คอมเมนต์ อ่ะโอเค ก็มีคอมเมนต์เยอะมากนะคะ ทั้งหมด สามร้อยสิบสี่ คอมเมนต์นะคะ พี่ก็นั่งไล่อ่านมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มาเจอน้องคนหนึ่งที่พี่ถูกใจและอยากจะมอบสกุชชี่ให้นะคะ นั่นก็คือ น้องคนนี้นะคะ นี่นะคะ อยากให้พี่วาปิดตาแต่งหน้า ที่พี่ป๋อมสลับกันแต่งปิดตาแต่งหนูว่าน่าจะสนุกและตื่นเต้นขำๆหรือไม่ก็สวยน่าสนใจนะคะนะคะนะคะต้องไม่มีแม่เอกนะคะน้องอ่ะ ก็ทำตามกติกาคือ แฮชแท็ก ไอว่าสองหมื่นนะคะ แล้วก็ติดตามทั้งสามช่องแล้วนะคะ ก็คือ Aiwa Channel Aiwa Variety Aiwa บ้าเกมนะคะ คือคือน้องคนเนี้ยที่ได้รางวัลเนี่ย ไม่ใช่ว่า เอ้ย ปิดปิดตาแต่งหน้ากับพี่ป๋อมแล้วมันดูแบบว่า create ดูอะไรอย่างเงี้ย แต่พี่ให้เพราะว่าน้องนี่คือแบบแฟนพันธุ์แท้มาก น้องรู้ว่าพี่มีสามช่องอะไรแบบนี้นะคะ แล้วเขียนผิดนะ มีหายหาย มีตัวนี้หายไปช่องมันเถอะ แต่ก็ ชอบมากที่น้องได้มีการติดตามทั้งสามช่อง แล้วก็รู้ว่ามีพี่ป๋อมที่พี่แบบเล่นเกมกันแล้วเราสองคนเป็นเอ่อบล็อกเกอร์แต่งหน้า คือ คือเป็นคนมี มีข้อมูลอ่ะ เออ คนแบบนี้นะคะ พี่ก็เลย มอบรางวัลให้นะคะ พี่ไม่รู้ว่าน้องเขาชื่ออะไรนะคะ คือน้องอาร์ม มาย วาย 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 นะ ก็เดี๋ยวพี่จะตอบกลับตรงนี้นะคะว่า
ยินอ่ะภาษาภาษาภาษา ยินดีด้วยนะคะ ขอที่อยู่ให้ พี่ด้วยค่ะ จะ บอกตรงนี้หรือข้อความส่งให้พี่ที่เพจ Aiwa Variety ก็ได้ค่ะ อ่าเพจเพจพี่ เอช ที ที พี สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท เอฟ เอ ซี อี บี โอ โอ เค ดอท คอม สแลช ไอว่า วาไรตี้ อ่ะสามารถส่งข้อความมาได้ที่นี่เลยนะคะ หรือว่าตอบคอมเมนต์ตัวเองก็ได้นะคะอ่ะ
ตามนั้นตามนั้นนะคะ นี่คือน้องผู้โชคดีนะคะ เออ นี่นะคะสำหรับคนอื่นๆอ่ะตอบก่อน ปึ้ง ตอบแล้ว ฮัลโหล นะคะสำหรับคนอื่นๆนะคะ ก็ต้องขอบคุณทุกๆไอเดียเลยนะคะ พี่ประทับใจหลายๆอัน อย่างเช่น ให้พี่วาแต่งหน้าแบบตลกๆ แล้วเดินรอบสนามหลวง คือแบบว่าแต่งหน้าตลกนี่ไม่แปลก แต่ว่าเดินรอบสนามหลวงพี่คงจะเหนื่อยมากนะคะ เดินสามรอบด้วยมั้งรู้สึก อันนี้ขำอันนี้ขำยกตัวอย่างนะคะ ก็สนุกดีขอบคุณทุกๆคนนะคะ ที่เข้ามากดติดตาม subscribe พูดคุยเมาท์มอยแล้วส่งนู่นนี่นั่นมาเยอะมากๆเลยนะคะ ก็เอาเป็นว่าขอบคุณจริงๆนะคะ ถ้ามีกิจกรรมเอ้ยไม่ใช่ถ้าถ้าตัวเลขมันขยับ ขึ้นไปอีกนะคะ อย่างตอนนี้เท่าไหร่ละ ถ้ามันขยับขึ้นไปอีกสักประมาณหนึ่งนะคะ เราก็จะได้เจอกันในกิจกรรมต่อๆไปแน่นอนนะคะสำหรับน้องๆที่ เล่น Facebook นะ ก็สามารถที่จะเข้ามาติดตามพี่ได้นะคะ ตรงนี้นะคะ ก็คือชื่อไอว่านางหนูวาเป็นชื่อ Facebook ปกตินะคะ พี่ก็จะไม่ค่อยได้โพสอะไรนอกจากจะแบบอะไรบ่นๆไปนะคะ สามารถกด follow ได้นะคะ ติดตามไว้นะคะ เพราะว่าพี่ไม่ค่อยได้รับเพื่อนเท่าไหร่อ่ะดูสิเราดำเนินการสามร้อยกว่ารายการนี่คือแบบว่าไม่ค่อยได้รับเพื่อน เพราะว่ามันมีคนเหมือนแท็กขายของมาเยอะมาก พี่ก็ไม่รู้จะรับยังไงใครดี แต่ว่าถ้าจะติดตามจริงๆ ก็กด follow กันได้นะคะ แล้วก็เพจ Aiwa Variety พิมพ์เหมือนพิมพ์เหมือนที่วิดีโอช่องวิดีโอเลยนะคะ นี่ Aiwa Variety สามารถที่จะ ข้อความส่วนตัวส่งมากันที่นี่ได้เลยนะคะ เออ อันนี้พี่ก็จะตอบให้ละกันนะจ๊ะในนี้นะคะ ก็ไม่ค่อยมีใครกดเท่าไหร่ แล้วพี่ก็ไม่ค่อยได้โพสอะไรนะ แต่ว่าสามารถข้อความมาคุยกันได้ที่เพจนี้นะคะ โอเค ก็ เอ่อ แสดงความยินดีกับน้องด้วยนะคะ ที่ได้สกุชี่ตัวนี้ไปนะคะ ก็หวังว่าจะมีความสุขกับสกุชี่ตัวนี้ โอเค ไปแล้วจ้า บายบายค่ะ